ร้านพวงเจริญการช่างสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการติดตั้งหลังคาแครี่บอยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเดียวกันหมดเลย ร้านพวงเจริญการช่างอยู่รังสิตนะคะ ลูกค้าอยู่แถวแมคโครรังสิตอยู่ซอย113นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคิวติดตั้งหลังคาแครี่บอยนะคะ เราจะพามาดูคันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น Tiger Cab หลังคาแครี่บอยรุ่นซีรีส์5นะคะ ตัวนี้ อันนี้ลูกค้า request เป็นกระจกกั้นหน้าก็จะแยกส่วนแบบนี้ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศการติดตั้งหลังคาแครี่บอยนะคะ รถไทเกอร์สีทองหลังคาแครี่บอยรุ่นซีรีส์5นะคะ ตัวนี้ มีครบทุกรุ่นทุกสีนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลย อันนี้ก็จะทำการซีลซิลิโคนนะคะ กันน้ำรั่วซึม อันนี้ก็จะเป็นภายในเก๋งนะคะ นั่งได้นอนได้นะคะ หัวไม่ติดนะตัวนี้ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ หรือคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลย อยากดูเป็นตัวไหนรุ่นไหนสามารถสอบถามได้นะ ส่วนคันนี้จะเป็น D-Max 4 ประตู D-Max 4 ประตู 2023 นะคะ Carry Boy รุ่นซีรีส์5นะตัวนี้
พี่ถึงที่ว่าไป หาน้ำเช้าอีก
อันนี้ก็จะเป็นทำ
ไปอ่านไปกดปลดบัตรปลดออกก็แล้วกันยังเข้าไปอยู่ไป
อันนี้จะเป็นตัวล็อกนะคะ แคมล็อก สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้นะ หรืออยากดูตัวไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ มีครบทุกรุ่นทุกสีนะคะ ลูกค้า มีทั้งมือหนึ่งและมือสองเลย ลูกค้าคนไหนอยู่ไกลไม่สะดวกมาติดตั้งที่ร้านทางร้านก็จะมีบริการ ขนส่งนะคะ ก็คือจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย ทรงเสมอทรงสูงหรือจะเป็นแบบทึบก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเดียวกันหมดเลย
ไปแล้วไปดิ ร้านลุงโลดแหม ไอ้บอกเอาไฟเบรกที่หาร้านลุงโลดเห็นบ่ โอ้โห มึงว่ากูเมื่อยบ่ กูมึงนี่กูจะเมื่อยสิเขาเมื่อยเอา โอ้ โคตรเมื่อยเลยว่ะ นี่พ่อไม่ปวดประสาทเลยฮ่านี่ ทำงานฟังบ่รู้เรื่องบ่รู้เรื่องอีกต่างหาก เปิดที่บ้านเปิดผมก็บอก ไอ้เมื่อกี้มึงที่ตามแล้วเก็บไป เปิดประตูไปจับ จะได้ลงยาวกี่ เพราะมันอยู่ตัวด้วย อยู่ที่ร้านกัน ออกที่ออกตอนที่จับ จะไปกันในไรแล้วนะ ไปกันในไรเลยนี่จอง นึงนะแม่จะไปเราในไรเลยเขาเราไหมเราไปเลย จากแม่ไม่ถึงไหนจะสู้เขาตัวไหน
อันนี้ก็จะเป็นใช้แคมล็อกนะคะ
ร้องเหรอ
ไม่เจาะรถนะคะ
บางนี้ได้แล้วเลยลูก
ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะอยากดูรุ่นไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้เลย สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ อยากดูตัวไหนสามารถสอบถามได้นะ มีครบทุกรุ่นทุกสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการซีลซิลิโคนกันน้ำรั่วซึมนะคะลูกค้า ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นส่วนลดนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจก็สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้เลย สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลังคาแครี่บอยรุ่นซีรีส์5ทั้ง2คันนะคะ กันน้ำกันฝนกันแดดกันลมได้นะคะลูกค้า ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจก็ ลองทักมาสอบถามได้นะ ทางร้านมีครบทุกรุ่นทุกสีนะคะ มือหนึ่งก็มีมือสองก็มีนะคะลูกค้า ราคาเป็นกันเองเลย แต่จะเป็นแบบทรงสูงก็มี สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ อยากดูตัวไหนสามารถคอมเมนต์ได้นะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาดู อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการติดตั้งหลังคานะคะ อันนี้จะเป็นร้านเดียวกันหมดเลย สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ อยากดูตัวไหนสามารถสอบถามได้นะ ฝนตกแล้ว
ไปดึงรถ โอ้รถแง่รถ
<laughs>